รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับการได้รับอะไรพิเศษพิเศษนะครับก็มักจะทำให้ผู้รับมีความรู้สึกที่ดีเหลือเกินครับอย่างในเรื่องของอาหารการกินก็เหมือนกันครับเวลาที่เราไปตามร้านอาหารเราก็มักจะมีคำถามว่าวันนี้เชฟมีทำเมนูอะไรพิเศษหรือเปล่า จริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเมนูพิเศษสามารถเกิดขึ้นได้ในครัวของเรานี่แหละครับโดยการที่เราดัดแปลงเปลี่ยนลุคเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนมุมมองสมัยความพิเศษก็เกิดขึ้นได้วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษกันครับพิเศษแค่ไหนเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ ความพิเศษแรกที่พลนำมาฝากในวันนี้เป็นเมนูจานพาสต้าครับพาสต้ากุ้งรสจัดกับถั่วแระญี่ปุ่นครับ ถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยครับเป็น superfood ชนิดหนึ่งเลยนั่นก็หมายความว่าสรรพคุณทางอาหารเนี่ยครับ มากมายเลยทีเดียวนะครับส่วนพาสต้าที่พลเลือกใช้นะครับก็เป็นสปาเกตตี้เบอร์3ครับสปาเกตตี้ก็เป็นเส้นที่ค่อนข้างสากลนะครับคนใช้กันค่อนข้างเยอะครับเราต้มน้ำให้เดือดครับใส่เกลือลงไปนะครับ สำหรับเวลาต้มเนี่ยนะฮะต้มให้ได้ระดับ al dente เราก็ดูเวลาใช้เวลาทั้งหมด10นาทีนะครับเราก็ใส่เส้นลงไปเลยครับผม ในระหว่างลวกเส้นนะครับผมขูดกระเทียม1กลีบครับขูดขิง หลังจากนั้นก็นำมาผสมกับซอสพริก น้ำตาลทรายแดง น้ำมันครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำสะอาด2ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันพักไว้ครับในอีกชามผสมนะครับเราผสมน้ำมะนาว โชยุ และน้ำมันงาครับ ใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับ กุ้งนะฮะ เราก็โรยเกลือเล็กน้อยครับ น้ำมันร้อนแล้วผลใส่กุ้งลงไปครับ ตามด้วยตัวซอสพริกที่เราผสมไว้นะครับแล้วเคี่ยวประมาณ2นาทีนะครับให้ตัวซอสเนี่ยมีความข้นขึ้นครับผม ใส่เส้นที่เราลวกจนได้ระดับออเดนเต้แล้วนะครับลงไปครับผม ปรุงรสด้วยซอสนะครับส่วนที่เป็นน้ำมันงาโชยุและน้ำมะนาวครับคนให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ถั่วแระญี่ปุ่นลงไปครับ ต้นหอมซอย ผักชีซอยครับ เคล้าให้เข้ากันครับ เกลือ พริกไทย แล้วก็เคล้าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายเราก็ตักใส่จานสวยๆครับ สุดท้ายก็แต่งหน้าด้วยผักชีให้สวยงามนะครับง่ายๆใช้เวลาไม่เยอะเลยนะครับและนี่ก็คือพาสต้ากุ้งรสจัดกับถั่วแระญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวผมจะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยครับมาชุบไก่ทอดแทนที่เราจะใช้เกล็ดขนมปังเหมือนทั่วๆไปที่เราเคยทำนะครับและเมนูนี้ก็คือไก่ทอดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวไก่กันก่อนดีกว่านะฮะ ใช้ปีกไก่ครับ แล้วเราก็หมักด้วยโชยุครับ ถ้ามีเวลาคุณผู้ชมสามารถทำขั้นตอนนี้ก่อนล่วงหน้าได้นะครับแล้วเราก็พักไว้ครับเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งดีกว่าครับก็จะมีแป้งข้าวโพด มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีเกลือ ผงฟูครับ ผลเอา ผงปรุงรสนะครับจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราทานรสอะไรเราก็ใส่รสนั้นนะครับนี่เป็นรสต้มยำนะครับใส่ลงไปด้วยครับ1ซองนะครับ แล้วก็ร่อนครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่สาเกลงไปครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับซึ่งเป็นน้ำเย็นจัดครับ ใส่ลงไปทีละนิดนะครับจะได้คนง่าย เอาละตัวนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของตัว แป้งเปียกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราหมักไก่ได้ที่แล้วนะฮะสิ่งที่เราจะทำก็คือใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ น้ำมัน160องศานะครับไม่ร้อนเกินไปสูตรนี้เราจะทอดทั้งหมด2ครั้งนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ครั้งแรกนะครับเราก็ชุบแป้ง รอบแรกเราทอดนานเล็กน้อยนะครับประมาณ5นาทีครับให้ไก่สุกครับสำหรับตัวน้ำซอสนะครับผมมีซอสพริกนะครับก็ซอสศรีราชาธรรมดานะครับใส่มายองเนสลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เนื่องจากว่าบะหมี่เราใช้2ห่อใช่ไหมครับเราจะเหลือตัวผงปรุงรสเราใส่ลงไปได้ครับไม่ต้องใส่หมดนะครับใส่หมดอาจจะเค็มมากเกินไปใส่สักเล็กน้อยครับ ให้อร่อยขึ้นไปอีกนะครับต้นหอมครับ ไก่ของพล5นาทีแล้วครับตักขึ้นมาพักครับ แล้วครับเราจะต้องพักไก่ให้เย็นลงก่อนนะครับก็สัก 5-10 นาทีก็ได้ครับระหว่างนี้นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ ใส่ถุงครับ แล้วก็เนี่ยฮะ พอเราพักไก่ให้เย็นแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะ ทอดรอบที่2แล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฮะพลใช้กระทะนอนสติ๊กในการทอดไก่นะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะกระทะนอนสติ๊กนำมาใช้ในการทอดได้หรือเปล่าได้นะครับแต่เราต้องใช้กระทะนอนสติ๊กที่มีคุณภาพนั่นหมายถึงว่าตัวเคลือบเนี่ยต้องหลายชั้นนิดหนึ่งนะฮะถ้าเผื่อสมมุติเราไปใช้กระทะนอนสติ๊กที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวเคลือบบางๆนะครับอันนั้นไม่เหมาะครับ ทอดครั้งที่2นี่เราไม่ต้องทอดนานนะครับเพราะว่าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยครับเขาก็ทอดมาอยู่แล้วหนหนึ่งนะครับเราทอดเพิ่มแค่อีกประมาณสัก2นาทีใช้ได้แล้วครับ สุดท้ายนะครับเราก็จัดใส่จานสวยๆแล้วก็เสิร์ฟกับซอสที่เราทำไว้ครับและนี่ก็คือความพิเศษกับกลิ่นอายง่ายๆที่คุณคุ้นเคยครับไก่ทอดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ สำหรับเมนูนี้ที่ผมจะทำนะครับความพิเศษก็คือรูปทรงของเขานะครับที่น่าสนใจและก็ความละม้ายคล้ายคลึงกับ cinnamon roll นะครับแต่เมนูนี้เนี่ยจะมีรสชาติของครีมชีสและก็บลูเบอร์รี่ครับเมนูนี้มีชื่อว่าขนมปังบลูเบอร์รี่ครีมชีสครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัว dough ของขนมปังกันก่อนเพราะต้องใช้เวลาพักเล็กน้อยครับเราใช้นมนะครับอุ่นๆครับ ใส่ยีสต์ลงไปครับโรยให้ทั่วผิวหน้าครับแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปประมาณ2ช้อนชาครับผม อันนี้เราก็พักไว้ก่อนนะครับให้ผิวหน้าขึ้นมาเป็นฟองๆประมาณสัก5นาทีก็ใช้ได้แล้วครับสำหรับของแห้งนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์เรามีน้ำตาลทรายครับ แป้งผมร่อนแล้วนะครับเรามีเกลือ แล้วก็มีอบเชยครับอบเชยเนี่ยนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือเขาช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วกลิ่นหอมของเขาก็ยังทำให้เราผ่อนคลายที่สำคัญมีรสชาติอร่อยด้วยครับเราใช้อบเชยเยอะเล็กน้อยนะครับสำหรับสูตรนี้2ช้อนชาครับผม คนให้ส่วนผสมของแห้งกระจายทั่วๆดีครับ ยีสต์ของเรานะครับที่ผิวหน้าเป็นฟองเล็กๆแล้วครับก็แปลว่ายีสต์ยังทำงานได้อยู่นะครับเราใส่ของแห้งลงไปเลยครับแล้วเราก็ใส่บลูเบอร์รี่แห้งนะครับใช้หัวตีตะขอครับ นวดแป้ง ใส่เนยละลายตามลงไปครับ ในสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด2ฟองนะครับเดี๋ยวผมตอกเตรียมไว้ก่อนเลย ส่วนประกอบเริ่มเข้ากันนะครับเราก็ใส่ไข่ลงไปครับ นวดจนแป้งโดจับตัวกันดีนะครับก็ใช้ได้แล้วครับ เราคลึงหน้าขนมปังให้ตึงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่ไว้ในชามผสมที่ทาน้ำมันบางๆครับ ปิดด้วยพลาสติกนะครับแล้วก็นำไป พักไว้ในที่ที่อุณหภูมิอุ่นๆประมาณ1ชั่วโมงให้ขึ้นตัว2เท่าครับ ดูนะครับโดของเราพรูฟได้หรือยังวิธีพิสูจน์ง่ายๆนะฮะเราเอานิ้วของเราเนี่ยครับ จุ่มกับแป้งนิดหนึ่งเจาะลงไปครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าเราเจาะแล้วรอยบุ๋มเนี่ยไม่เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยครับแปลว่าใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคลึงนะครับให้เป็นแผ่นขนาด 25 คูณ 50 เซนครับ เราได้แล้วนะครับแป้งที่ขนาดประมาณ 25 เซนนะครับคูณด้วย 50 เซนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาโรยน้ำตาลเพิ่มนะครับน้ำตาลของเราผสมด้วยอบเชยครับ ใส่ลงไปเยอะนิดนึงนะครับประมาณ2ช้อนชาครับ แล้วก็จะมีผิวมะนาวนะครับ ประมาณ1ช้อนชาก็ใช้ได้แล้วครับเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ เนยละลายครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็หยิบแป้งแต่ละส่วนเนี่ยครับมาซ้อนกันครับ แล้วเราก็เตรียมถาดนะฮะทาเนยไว้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขนมปังหรืออบเค้กก็ได้นะครับ จัดเรียงเข้าไปเลยครับ หันด้านข้างขึ้นนะครับลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาพลาสติกปิดคลุมหน้านะครับแล้วไปทิ้งในที่อุ่นๆอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับคอยจนกว่าตัวขนมปังเนี่ยครับจะพรูฟอีกครั้งหนึ่งครับ ขนมปังบลูเบอรี่ครีมชีสของเราก็พร้อมเข้าอบครับ180 องศาครับ เข้าอบเป็นเวลา30 นาทีครับ ขนมปังบลูเบอรี่ครีมชีสของเราสวยไหมครับ ก่อนที่เราจะนำออกจากพิมพ์นะครับเราจะทิ้งให้ เย็นลงเล็กน้อยในพิมพ์นะครับประมาณสัก 5-10 นาทีครับ พอเริ่มอุ่นๆนะครับพลก็นำออกจากพิมพ์มาพักบนตะแกรงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำตัวหน้าครีมชีสมาราดอีกทีหนึ่งครับตัวหน้าครีมชีสเราก็จะมีครีมชีสครับมีน้ำตาลไอซิ่งครับ ตีให้เข้ากันครับ ตีให้เข้ากันครับพอเข้ากันดีแล้วเราใส่น้ำมะนาวครับลงไป2ช้อนโต๊ะครับ เราต้องการให้เขาเหลวนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้ไอซิ่งครีมชีสที่เหลวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พักให้ครีมชีสเซตตัวดีนะครับหลังจากนั้นก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับว้าวเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษที่ผมตั้งใจนำมาฝากนะครับกับเมนูขนมปังบลูเบอรี่ครีมชีสครับ คนไทยเราเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มีซอสนะครับไม่ว่าคาวหวานนะครับอย่างตัวช็อกโกแลตลาวาเนี่ยเราจะรู้จักกันดีนะครับเวลาที่ตัดเค้กออกมาก็จะมีซอสไหลออกมาวันนี้ผมจะไม่ทำช็อกโกแลตลาวานะครับแต่ผมจะทำพุดดิ้งช็อกโกแลตมีซอสครับภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า self sauce chocolate pudding ครับมันมีซอสได้ยังไงนะครับก็ปกติแล้วตัวนี้นะครับเป็นพุดดิ้งที่อบอยู่ในถาดที่สามารถเข้าอบได้นะครับเนื้อด้านบนเนี่ยจะเป็นพุดดิ้งช็อกโกแลตนุ่มๆครับเวลาตักลงไปด้านล่างตัวซอสจะอยู่ด้านล่างครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับสำหรับรสชาติเข้มข้นของช็อกโกแลตในสูตรนี้นะครับมาจากผงโกโก้ล้วนๆเลยครับจะไม่มีตัวช็อกโกแลตที่เป็นก้อนๆนะครับซึ่งผงโกโก้เนี่ยเวลาที่เราจะซื้อใช้ในสูตรนี้ขอให้เลือกเป็นแบบสีเข้มนะครับเพราะว่าสีอ่อนเนี่ย จะเหมาะกับการที่ไปทำเครื่องดื่มมากกว่าตัวสีเข้มเนี่ยเวลาที่เราทำขนมแล้วสีของเราจะออกมาเข้มสวยได้สีของช็อกโกแลตแท้ๆนะครับแล้วล่ะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเราใช้นมนะครับไปตั้งไฟครับ แล้วก็ใส่เนยลงไปด้วยครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ กลิ่นวานิลา แล้วเราก็คอยให้ทุกอย่างละลายแล้วก็เดือดดีนะครับส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งจะเป็นของแห้งนะครับเราก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ครับเกลือไม่ต้องเยอะนะครับใส่ลงไปแค่ตัดรสครับผงฟู ผงโกโก้ครับ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะร่อนเนี่ยครับเราพยายามคนเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็นำไปร่อนครับ เอาแล้วล่ะกลับมาดูที่ส่วนผสมนมนะครับเราคนให้น้ำตาลทรายละลายดีครับ ส่วนประกอบของนมเดือดดีแล้วนะครับน้ำตาลก็ละลายผมยกออกจากความร้อนเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะใส่ส่วนประกอบแป้งลงไปครับเราคนนะฮะให้เข้ากัน เอาละครับส่วนประกอบของตัวพุดดิ้งเรียบร้อยแล้วครับออกมาประมาณนี้นะครับตัวเนื้อที่ได้นะครับจะมีลักษณะหยุ่มๆนะครับความฟูก็จะมาจากผงฟูไม่ได้มาจากไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของซอสกันนะครับในส่วนของซอสเนี่ยเราใช้น้ำ2ถ้วยนะครับใช้ผงโกโก้ครับ2ช้อนโต๊ะครับ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราแค่รอให้ซอสเดือดเรายกออกจากความร้อนราดลงบนตัวพุดดิ้งนะครับให้ซอสอยู่ด้านบนครับหลังจากที่นำไปอบเนี่ยครับซอสจะแทรกตัวลงไปอยู่ด้านล่างเองนะครับ หลังจากที่เข้าเตาอบนะครับเดี๋ยวตัวซอสจะหายลงไปอยู่ด้านล่างแทนนะครับแล้วก็จะเข้มข้นขึ้นด้วยเราใช้เวลาในการอบ35 นาทีครับ ตัวซอสนี่ก็จะข้นขึ้นนะฮะหลังจากที่เรานำไปอบนะครับก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะครับเราควรจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยประมาณสัก5นาทีก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ยังปุดๆอยู่เลยนะครับพอเย็นลงนะครับเราโรยด้วยผงโกโก้อีกทีหนึ่งครับ ต้องบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูเอาใจคนรักช็อกโกแลตอย่างแท้จริงนะครับ เรียบร้อยพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับสำหรับตัว self sauce ช็อกโกแลตพุดดิ้งหรือพุดดิ้งช็อกโกแลตมีซอสนี่นะครับเราสามารถรับประทานอุ่นๆจะเสิร์ฟกับครีมจะเสิร์ฟกับวิปครีมจะเสิร์ฟกับผลไม้ประเภทเบอร์รี่หรือมะม่วงก็เข้ากันดีครับตัวซอสก็จะท่วมอยู่ข้างล่างในลักษณะนี้เลยนะครับเวลาที่เราเสิร์ฟเราจะรับประทานกับไอศครีมก็ได้นะครับผลไม้ประเภทเบอร์รี่ก็ได้หรือแค่วิปครีมครับตีไม่ต้องแข็งมากอ่อนๆนะครับเล็กน้อย ทานคู่กันแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่ผมเชื่อว่าคอช็อกโกแลตต้องหลงรักพุดดิ้งช็อกโกแลตมีซอสครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับอย่าลืมนะครับว่าความพิเศษเนี่ยเราสามารถสร้างมันให้เกิดขึ้นได้ทุกวันถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้ใช้หัวใจเราสร้างสรรค์เขาขึ้นมาครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ